ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับช่วงเที่ยงนะครับ ก็ วันนี้นะครับนำพระสมเด็จนะครับ มาให้เพื่อนชมกันนะครับ เพื่อนๆคิดว่าเป็นของวัดไหนครับนะครับ ก็ทายกันเข้ามาดูนะครับว่า จะใช่หรือไม่นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับก็จะมี นับดูเองนะครับนับดูเอานะครับ เนื้อหามวลสารเต็มองค์เช่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตะแก่นะครับ ข้าวนะครับข้าวสุกข้าวสารนะครับอาจจะมีนะครับ ว่านร้อยแปดนะครับก็ดูเอานะครับ ความหนาขององค์พระนะครับองค์นี้ความหนานะครับ พิมพ์สวยนะครับ นะครับ องค์พระหนานะครับหนานะครับ สีด้านนะครับข้างบนนี้จะมีรอยกระเทาะด้านหลังทั้งนิดนึงนะครับ ก็พอให้มองเห็นเนื้อหามวลสารข้างในนะครับ ตรงนี้ต้องใช้กล้องจับนะครับ นี่นะครับ ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ พิเศษก็คือ เอฟ ซี นะครับขาประจำนะครับ ดูทุกคลิปนะครับ ไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ให้เพื่อนๆถ่ายดูนะครับ จะไม่บอกนะครับ <laughs> ว่าวัดไหนนะครับ <laughs> แล้วก็จะลงชื่อว่าพระสมเด็จนะครับ ให้ ปล่อยให้งงนะครับ ถ้าท่านสนใจนะขอชมของจริงก็ยินดีนะครับมาชมได้ครับที่บ้านนะครับโทรมาก่อนนะครับนัดหมายเวลากันนะครับ เพราะช่วงนี้อาจจะมีภารกิจงานอื่นนะครับต้องไปทำงานอื่นก่อนนะครับต้องหาเวลาว่างเจอกันนะครับหากท่านใดสนใจนะครับอยากจะมาดูพระชมพระนะครับ ไม่เช่าไม่หาไม่เป็นไรนะครับเข้ามาชมกันซะก่อนนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเช่านะครับ สวยทีเดียวนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ จับกล้องแล้วนะครับเนื้อหามวลสารเต็มองค์เลยทีเดียวนะครับ ขึ้นบอกว่าอาจว่าจะไม่ชัดนะครับแต่ ก็ได้แค่นี้นะครับแสงก็ได้แค่นี้นะครับคงจะไม่ชัดกว่านี้แล้วนะครับ เช่นซุ้มลักษณะนี้นะครับ ฐานลักษณะนี้นะครับ แขนลักษณะนี้นะครับเข่าแบบนี้นะครับเป็นวัดไหนครับ อ่านะครับ <laughs> ยังไม่มีรางวัลนะครับเพราะยังไม่ไม่ผ่าน ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับยังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ต้องให้ผ่านเกณฑ์ซะก่อนนะครับให้มีรายได้เข้ามาซะก่อนนะครับถึงจะมีรางวัลให้นะครับเป็นเพื่อนนะครับ เรามีเกมเล่นกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวให้ผ่านซะก่อนนะครับ นะเขาก็มีความหนานะครับ เสียงอาจจะไม่ชัดนะครับก็ขออภัยไว้ในที่ด้วยนะครับเนื่องจาก น่าจะแบตหมดนะครับแบตไม่ไม่พอนะครับ ก็เปิดทิ้งไว้นานนะครับสำหรับไมค์นะครับวันนี้ใช้ไมค์นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวยนะครับองค์นี้นะครับมีความหนานะครับ องค์พระนะครับ นะครับ ครับคลิปนี้นะครับก็ทำคลิปสั้นๆนะครับ อพอประมาณนะครับ ก็คงจะต้องทิ้งท้ายไว้เป็นที่นี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆอ่า ได้ชมกันอีกนะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ลงไปนะครับองค์นี้มีหูนะครับมีหูดูให้ดีนะครับ นี่นะครับดูให้ดีนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ